สูบนะ
โดนแล้วโอ้โห <laughs> กิ่งไม้หนึบอยู่หนึบอยู่ เอาบ้านเขาอยู่แพแล้วไปเขาเรือมาจอดนี่นะ เดินเข้าไปล่องห้วยไป ไม่เรือเขาที่จอดนี่อุ้ย ไม่เรือเขาที่จอดนี่อุ้ย เขาที่จอดนี่อุ้ย เอาแล้วว่านุ่มเอาด้วยวะ กำลังพูดถึงวัวกันอยู่เลย โอ้โหดูตัว เดี๋ยวดูก่อนว่ามันหมิ่นหรือเปล่าไง โอ้โหน้อง <laughs> มันไม่เอาบอสมารับแขกแล้วน้อง จะตักจริงไงเนี่ย <laughs> บอกเองว่ายกเฮอะยกเฮอะ โอ้ปลาตัวแรก เจอป๊อปนี่เอง เอาไม่ได้เกี่ยวปากเลยเมื่อกี้ ฮะ เกี่ยวค้างไง เอาปลาฟ้าวเหรอ <laughs> โอ้ยา นึกว่าเข้าขอท้องเต็มเต็มปากวะปลาฟ้าว ก็ว่าแล้วมันดิ้นแทะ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 มันไม่ได้ตุบลงไปอ่ะ หืม เฮ้ยเอาเว้ย ไม่โดนอุ้ยอุ้ย หืม อุ้ย เอาเว้ย ไม่โดนอุ้ยอุ้ย อุ้ยเอาเว้ย ไม่โดนอุ้ยอุ้ย อือสองทีซ้อน เอาดูดแล้วนั่นนะดังตุ๊บตุ๊บอ่ะ ถ้าจะเล็กจัดวะ โอ๊ย ถ้าจะเล็กจัดวะ โอ๊ย จะเล็กจัดวะ โอ๊ยเอ๊ะโดนแล้วเอาเอา งง เฮ้ย ตกไปยังไม่ทันเคาะเลยอ่ะ มันใช่กระสูบที่ไหนแล้วเนี่ย
ช่อน
ไอ้ป๊อก อ้าวมันมีป๊อกรุ่นนี้แดงมันออกคอกไปนานแล้วสิเนี่ย
เดี๋ยวนะขอสีนะ
โอ้โหเจอแล้วครับชะโดเขื่อนภูมิพล เอาเราก็นึกเอามาปลาทู เอสเอสเอส เจอแล้วครับกระสูบ เขื่อนภูมิพล กินกระดีนะครับนี้ ดีสีทอง อืมตัวสวยด้วย ไม่ได้มีอะไรมาปลด น้ำกระจายเลยอะ น่าจะเข้าเกลียวมั้ง เข้าเกลียวป่ะอย่างเงี้ย เต็มเลยอะเมื่อกี้
น้ำตื้นเหรอ
ไม่รู้ว่าตรงหญ้าแนวหญ้าแนวตอดำๆน่ะตอที่มันขาดขาดน่ะ
เป็นห้วยน้ำตื้น
เอ้ย อยู่ใช่ ใช่จริงด้วย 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 อุ้ย ใช่จริงด้วย ต่อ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  โอ้ยไอโดตามมาตัวเบลอเลย โอ้ย
ดูนะครับ
ไอโดตามก็สู้มาครับ ขึ้นแรงอยู่นะ อ๋อโดนเหรอ ฮะไอ้ป๊อกเหรอ เอาแดงไอ้ป๊อกมันไล่กระสูบสิ ไม่กัดสปูนอะ หู หู กัดไม่โดนนะ ตัดซิงกิ้งเอง
เออใช่ที่แบบพูดขึ้นเลยไหม
กัดสีอะไรวะ สีแดงไม่เห็นกัดเลยเนี่ย เนี่ยสีแดงเนี่ยไม่กัดเนี่ย โอ้ ตายแล้วตัว กระสูบภูมิพลกัดสิงกิ้งครับดูตัวปลาเมลชัดๆอ้าวโดนไปตัวเดียวไปหมดเลยเหรอวะ เฮ้ย ตัวแล้วครับกระสูบเขื่อนภูมิพล กัดซิงกิ้งนะครับ ไม่ใหญ่นะ หูย ชาร์จอย่างแรงอะ หืมกัดตรงหน้าเลย ติดหินเลย ไม่โดน นะ
เห็นแล้วน้ำมันตายเลยมันลากเข้าต่อเนี่ยไม่ได้ลาก
ลากเข้าตอหลุดเลย แต่ไอ้ซอกหินนี่แหละยังมีตัวอยู่เลย แต่ไม่เอา ถ้ากัดกระดี่นะเสร็จหมดไปแล้วนะ ถ้ามันกัดกระดี่หมดไปแล้ว หมดฝูงไปแล้วตรงนั้นนะ มันไม่กัดอะ
เรื่องมากที่ซอยเลย
นั่นไง นั่นไงเอาจนได้ แต่ไม่ใหญ่อะ เอาจนได้ <laughs> อยู่ อยู่ฝั่งนู้นแม่งโฉบไม่โดนนะ
รอฝังช่วงนี้โอ้ปากปลาแมวนี่หว่า
โอ้มันไม่มีใหญ่กว่านี้แล้ว <laughs> นุ้ย นุ้ย โหไปติดได้ไงวะ <laughs> อะไรวะขึ้นตูมไม่กัดเหยื่อกูหรอก เบ็ดมันใหญ่กว่าปากเหรอ นั่น นั่น ไม่โดนหรอก ไม่โดนอันเนี้ย
ชัดใช่ไหม
อืม มันก็ไซส์ที่ได้นั่นน่ะ น่ะ มันก็ไซส์ที่ได้นั่นน่ะ น่ะ ไม่ติดไม่โดนไม่ตึกไม่ตัก ตบอย่างเดียวอะ ไว้ ไม่อย่างนั้นแล้วลูก เร็วไปเหรอ โดนแล้ว สุบแว้น สุบแว้นนะครับเขื่อนภูมิพล ทัดป๊อปกับตัวนี้ ตัวสวยเลย กัดป๊อปเต็มเต็ม สุบเขื่อนภูมิพลนะครับ กัดจีไว้ป๊อปไม่ได้ทำสีเลย โอ้ ไม่ใหญ่แต่ได้ใจนะ <laughs> ทำอะไรกันที่นี่ โห เร็วๆบ้าง นี่มันตกปลาทะเลดีว่า ตำตำ ไอ้เชี่ยหลุด เฮ้ยอยู่ไว้อยู่ ใหญ่ด้วย เทโพปะวะ สูบใหญ่วะ จะเอาขึ้นยังไงล่ะ โอ้ยหลุด โอ้ โอ้โห
ทางอะเหรอ
เกี่ยวค้างเหมือนกันเลย
ไอ้เหี้ยแต่กินกระถางแดกนี่เนาะ
แต่โหคนละไซส์เลย
กูว่ามันไม่ตึงเลยอะโอ้ทีไปทีไปฟางอะ
โอ้
อายุอายุ ก่อนเลยนะตั้งใจ